ชาวลัคนาราศีมังกร วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ การเงินต้องใช้ความพยายาม แต่จะมีโชคลาภจากการเข้าสังคม คำพูดของท่านจะสร้างโอกาสดีในการเจรจาธุรกิจ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาและความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น ท่านที่เกิดกลางวันจะมีโชคจากคู่ครองหรือหุ้นส่วน ส่วนท่านที่เกิดกลางคืนจะมั่นคงในเรื่องบ้านและที่ดิน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ก็จะมีดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนูในวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะทั้งนี้เนื่องจากดาวส่วนใหญ่อยู่ในตำแหน่งเดิม ก็จะมีความคล้ายๆกับช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฉันขอหยิบยกในประเด็นที่แตกต่างจากคลิปปลายเดือนที่แล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยภาพรวมด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ณเรือนกระดุมพระของท่าน ก็จะส่งผลให้ท่านมีความกระตือรือร้นในการทำมาหากินเป็นพิเศษค่ะ ท่านมีความขยันขันแข็งในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้แรงกายหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับการเกษตรนะคะ ท่านจะใส่ใจในการหารายได้และการจัดการทรัพย์สินมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ท่านก็จะมีความช่างพูดช่างสังเกตและมีความสนใจในเรื่องอาหารการกิน อาจจะได้ลองชิมลองกินของแปลกใหม่นะคะ หรือว่าสนใจในการดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองค่ะ อย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นดาวเสาร์นะคะ การหาเงินก็อาจจะต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนอย่างสูง ท่านอาจรู้สึกว่าต้องทำงานหนักกว่าจะเห็นผล แล้วก็อาจมีแนวโน้มที่จะประหยัดมัธยัสถ์จนเกินไปค่ะ นอกจากนี้การที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ในนวางของตัวเองและสถิตในตรียางดาวพุธในเรือนกระดุมพระก็จะส่งผลให้เรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินมีความท้าทายละค่ะ คืออาจจะต้องเผชิญกับภาระหนี้สินเก่าหรือว่าปัญหาการเงินที่สะสมมาตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังการสูญเสียทรัพย์จากการตัดสินใจผิดพลาด แต่ว่าในขณะเดียวกันท่านก็มีความสามารถในการเจรจาต่อรองทางธุรกิจที่โดดเด่นค่ะ ท่านสามารถใช้คำพูดสร้างโอกาสทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการขายการเจรจาธุรกิจหรือว่าการติดต่องานค่ะ คำพูดของท่านจะทำให้เกิดประโยชน์ทางการเงิน มีโอกาสได้รับทรัพย์หรือว่าของมีค่าที่ถูกใจ ก็ขอให้ใช้ความสามารถในการสื่อสารเพื่อแก้ไขปัญหาทางการเงินที่คั่งค้างนะคะ ในส่วนของพระราหูที่ยังคงสถิตอยู่ณเรือนสหัชชะของท่านก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสสร้างรายได้จากการเข้าสังคมและการติดต่อกับผู้คนจำนวนมากค่ะ ท่านจะมีความกล้าหาญในการตัดสินใจแล้วก็อาจจะได้รับโชคลาภหรือความสำเร็จแบบไม่คาดฝันนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าพื้นดวงเดิมของท่านมีดาวศุภเคราะห์สนับสนุนอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากพระราหูสถิตอยู่ในนวางดาวพุธแล้วก็สถิตอยู่ในตรียางของดาวพฤหัสบดีในเรือนสหัชชะ ก็ส่งผลให้ท่านต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับพี่น้องกับเพื่อนสนิทหรือว่ากับคนใกล้ชิดนะคะ อาจเป็นไปได้ที่จะมีปัญหาขัดแย้งหรือว่ามีการฟ้องร้องที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องค่ะ ระวังการพูดจาที่อาจสร้างความเข้าใจผิดกับคนใกล้ตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เรื่องของท่านโดยตรงนะคะ แต่ว่าถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ อย่างไรก็ตามก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนมีอำนาจคอยให้ความช่วยเหลือ และท่านก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนรอบข้างค่ะ และตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายไปสถิตณเรือนวินาศของท่านและได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ก็จะส่งผลให้เรื่องความรักและความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรอาจมีความซับซ้อนคลุมเครือไม่เปิดเผยค่ะ ท่านอาจรู้สึกว่าต้องปกปิดความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์บางอย่างไว้เป็นความลับนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม เพราะว่าอาจเกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเกิดความขัดแย้งที่นำไปสู่การเป็นศัตรูกันได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านอาจต้องเผชิญกับความยุ่งยากใจในเรื่องความรักหรือว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกกดดันนะคะ หรือบางท่านก็ อาจจะต้องใส่ใจกับสุขภาพของคนใกล้ชิดเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าต้องการการดูแลเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นสำหรับในเรื่องของการโคจรยกย้ายของดาวศุกร์นี้นะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีมังกรขอให้รักษาความซื่อสัตย์ใช้เวลาในการทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบนะคะ ระวังการถูกชักจูงหรือว่าถูกหลอกลวงในเรื่องของความรัก ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบัง หลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งเสพติด และถ้ากรณีมีปัญหาความสัมพันธ์ ขอให้แก้ไขด้วยความจริงใจและตรงไปตรงมา และท่านจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้ฉัตรขอแยกพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางคืนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็นในช่วงนี้เรื่องการเงินคู่ครองหรือหุ้นส่วนจะนำพาโชคลาภมาให้ค่ะความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะช่วยสนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้าในด้านการงานท่านอาจจะต้องรับผิดชอบงานที่ผู้อื่นทำค้างเอาไว้หรือว่าทำเสียหายนะคะ หรือท่านต้องไปทำงานในตำแหน่งที่ไม่เป็นที่เปิดเผย อาจมีการเปลี่ยนงานบ่อยหรือว่าพบความยากลำบากในการหางานใหม่ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านจะโดดเด่นในเรื่องความมั่นคงทางบ้านและที่อยู่อาศัยค่ะ โดยเฉพาะหลังแต่งงานอ่ะคู่ครองของท่านก็จะมุ่งมั่นในการสร้างฐานะสร้างความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ท่านอาจมีโอกาสร่วมลงทุนทำธุรกิจกับครอบครัวและการแนะนำของคู่ครองอ่ะอันนี้ถ้าหากว่ายังโสดนะคะ การแนะนำของคู่ครองก็อาจจะมาจากผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะ แต่ในด้านความสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าลูกน้องนะคะ ก็จะมีความท้าทายค่ะ ท่านอาจจะไม่ถนัดในการติดต่อหรือว่าทำงานร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในการคบหาสมาคม เพราะว่าอาจจะนำมาซึ่งความเสียหายได้ค่ะ ฉัตรขอสรุปในส่วนนี้นะคะ ท่านที่เกิดกลางวันขอให้ใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ครองกับหุ้นส่วนให้เป็นประโยชน์ในการสร้างความมั่นคง ในเรื่องของการทำงานถึงแม้ว่าจะต้องทำงานหนักหรือว่าแก้ไขงานของผู้อื่นก็ให้มองว่าเป็นโอกาสในการพิสูจน์ความสามารถค่ะ ส่วนท่านที่เกิดกลางคืนก็ขอให้ให้ความสำคัญกับ การสร้างฐานะร่วมกับคู่ครองนะคะ ใช้โอกาสในการลงทุนกับครอบครัวอย่างรอบคอบ และในการทำงานกับผู้ที่อายุน้อยกว่าก็ขอให้รักษาระยะห่างที่เหมาะสมและเป็นมืออาชีพค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ก็เป็นดาวสำคัญที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ดังนั้นหากเราได้รู้จังหวะของดาวจันทร์ ก็จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้กันนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน อืม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล โอ้ดีเลยค่ะ การงานของท่านได้รับการยอมรับจากสาธารณชนค่ะ เช่นผลงานการออกแบบของท่านได้รับรางวัลจากสมาคมนักออกแบบสตรีก็สร้างชื่อเสียงในวงการนะคะหรือว่าผู้บริหารระดับสูงเห็นความสามารถของท่านก็มอบโปรเจกต์สำคัญให้ท่านดูแลค่ะ วันที่สองถึงวันที่สี่ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก การรับผลประโยชน์อาจจะมีอุปสรรคนะคะ เช่นท่านลงทุนกับเพื่อนสาวๆนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาด้านเอกสารทำให้โปรเจกต์นี้ต้องชะลอตัวไปค่ะ หรือว่ามิตรภาพกับกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ต้องการการประคับประคอง คือมีความเข้าใจผิดในกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะ ท่านก็ต้องใช้ความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ค่ะ วันที่ห้ากับวันที่หกดาวจันทร์สถิตณราศีธนู สองวันนี้ท่านอาจจะต้องไปช่วยเพื่อนนะคะ เพื่อนอาจจะไม่สบาย ท่านก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลรักษาพาไปโรงพยาบาล แล้วก็อืมเพื่อนก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างที่สุดค่ะ หรือในที่ทำงานอาจจะมีคนมาแอบนินทานะคะ หรือว่ามาบั่นทอนความน่าเชื่อถือของท่าน ท่านก็ต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อปกป้องตัวเองค่ะ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร อืม ช่วงสามวันนี้นะคะ สุขภาพของท่านต้องการการดูแลเป็นพิเศษค่ะ เช่นท่านรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักก็ต้องพักผ่อนต้องปรับสมดุลชีวิตนะคะ หรือว่าการพรีเซนต์โปรเจกต์ของท่านไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ท่านคาดหวังเอาไว้ค่ะ วันที่สิบกับสิบเอ็ดดาวจันทร์สถิตณราศีกุม สองวันนี้นะคะ ต้องบริหารจัดการเรื่องเงินอย่างรอบคอบค่ะ ต้องวางแผนการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือในเรื่องของธุรกิจเนี่ย เช่นธุรกิจเครื่องสำอางก็ต้องใช้เวลาในการสร้างฐานลูกค้าค่ะ วันที่ สิบสอง กับ สิบสาม ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน ที่บ้านของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนะคะ เช่นน้องสาวมาบอกว่าต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศกระทันหัน ก็ในบ้านก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการจัดการแบบใหม่ค่ะ หรือว่าการเดินทางไปพบลูกค้าในจังหวัดใกล้ๆเนี่ยมีเรื่องให้ประหลาดใจ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดใจที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านมีความมุ่งมั่นในการปรับบ้านค่ะ เช่นท่าน เอ่อเรียกประชุมนะคะ คนในครอบครัวนะคะ มาช่วยกันวางแผนจะปรับปรุงรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ หรือบรรยากาศในครอบครัวมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วค่ะ เช่นคนในครอบครัวของท่านนะคะ ร่วมกันพัฒนาธุรกิจครอบครัวจนประสบความสำเร็จ สร้างความมั่นคงให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีต่างๆในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สี่ วันที่ เจ็ด วันที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ มีโชคลาภเข้ามาในชีวิต มีความสุขสมหวังในทุกด้าน ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ